สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอมรผัดเวียงครับ ก็เป็นสมาชิกของ โอเมก้าสาม ยังไม่ถึง เดือนเลยนะครับประมาณสักยี่สิบกว่าวัน ผมมีปัญหาสุขภาพเรื่อง อ่า เป็นเบาหวานมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ไปทานอะไรมาทุกสิ่งทุกอย่างที่ไหนดีก็ทานหมดก็ไม่ดีขึ้น
ครับ
พอมาเจอพี่ พี่สุชาตินะแนะนำให้
ครับ
ผมก็อยากไม่ยังไม่อยากเชื่อก็ไม่อยากทำแล้วไอ้ขายตรงขายเติงเนี่ยไม่อยากทำแล้วเบื่อแล้วไม่เอาแล้วนะ อ่าพี่สุชาติก็ว่าแนะนำว่าเฮ้ยลองดูดิมันเงินก็ไม่มากอะไรเท่าไหร่แค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ครับ
ผมก็เออตังค์ไม่เยอะก็ ลองดู ก็ซื้อมาหนึ่งขวดก็มาทาน ก็ได้ประมาณสักยี่ไม่ถึงยี่สิบวันวันพอดีหมอนัด หมอนัดก็ไปตรวจ ค่าน้ำตาลเหลือเท่าไหร่ร้อยสี่ผมดีใจมากเลยนะครับ
จากเดิมเท่าไหร่นะครับ
จากเดิมสองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
ครับ
พี่โตมอนเป็นเบาหวานมากี่ปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วนะครับอือหือ
สิบกว่าปีแล้ว
แล้วเป็นครั้งนี้ครั้งแรกที่ว่าน้ำตาลลดหรือเปล่าครับ
นี่ครั้งแรกเลย
โอ้โห ดีใจด้วยนะครับพี่โตมอน
ร้อยสี่ผมก็ยัง ไม่แน่นะต้องถามคุณหมออะไรเหลือร้อยสี่สิบเหรอคุณหมอบอกว่าไม่ใช่ร้อยสี่ร้อยสี่ <laughs> ก็หัวเราะกับคุณหมอแล้วคุณหมอก็เออดีใจด้วยนี่คุมอาหารมาหรือเปล่าครับนะ ผมก็ไม่ได้คุมนะผมก็กินหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะเออแสดงว่ายาของหมอมันดีครับครับครับใช่ครับใช่ครับหมอก็บอกผมก็บอกว่าเออใช่หมอจัดยาให้ถูกต้องครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราเรามาทานอะไรอะไรนะ
อืม ครับผม
อินคาออย
อ่าอินคาออยเนี่ยนะเราไม่ได้บอกทานเขา
ครับ
แน่นอนเลยครับ อินคาออย โอเมก้าสามนี่นะ ผมทานมาหมดแล้ว มาทานนี่ครั้งแรก โหสุดยอดเลยครับ จากสองร้อยสี่สิบเหลือร้อยสี่นะครับโอ้สุดยอดครับผมแนะนำให้ทานได้เลยครับ
อือหือ ครับ นะครับ วันนี้ก็
ผมนี่ผมก็ไม่ไม่ไม่อยากจะเชื่อใครอยู่แล้วนะครับแต่ผมก็เชื่อตัวนี้ครับนะครั้งแรกของผมจริงๆครับผมโหชอบมากเลยครับแบบนี้ผมต้องขยายงานของผมให้ได้
อือหือ โอ้โห เยี่ยมเลยครับ คุณตมร
ครับ
เออ เอาละครับนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มานำเสนอนะครับสำหรับสมาชิก List วันทูนายนะครับ ทุกท่านนะครับ จะได้มั่นใจในเรื่องของนะครับ ใครที่เป็นเบาหวานอยู่นะครับ ทานคาออยนะครับ ที่มีโอเมก้าสามหกเก้า สามารถดูแลสุขภาพได้จริงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ คุณโตมรมากๆเลยครับผม
ครับผมครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสุดยอดจริงๆ